ศาสนาพระศรีอริยเมตไตรมีแนวการปฏิบัติอย่างไร 1. ให้มวลมนุษย์รักษาศีลห้าให้สมบูรณ์ 2. ให้มวลมนุษย์รู้จักการให้ทาน ทานกับพระผู้ทรงศีล ทรงธรรมวาง ทำพระนิพพาน ทำปราศจากสังขาร ทำที่ละวางทรัพย์สมบัติของโลกได้จริง 3. ให้มวลมนุษย์รู้จักการสดับรับฟังธรรม 4. ให้มวลมนุษย์ได้รู้จักการเจริญปัญญา เพื่อระงับกิเลสมารในจิตในใจของตน เพื่อนำคำสอนนำไปละความโลภ ความโกรธ ความหลง ขจัดจิตใจของตนเอง ปฏิบัติได้ในทุกอิริยาบถ 5. ให้มวลมนุษย์รู้จักการประกอบสัมมาอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต 6. ให้มวลมนุษย์รู้จักการกตัญญูกตเวทิตาธรรม ให้รู้จักการกราบไหว้ บูชา เคารพ บิดา มารดา ครูบาอาจารย์ ผู้ทรงศีลทรงธรรม ผู้มีพระคุณ ในขณะที่ท่านทั้งหลายยังมีชีวิต ยังมีอินทรีย์สรีระร่างกายอยู่นี่นั่นเอง 7. ให้มวลมนุษย์มีได้อาศัยได้ในทุกๆสิ่งที่ไม่ผิดศีลธรรม